ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเราเนาะครับผมเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ เอฟ ซี หล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ข่าวคราวมื้อนี้พี่น้อง ผู้ใดได้ติดตามทางบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ จะเห็นความเคลื่อนไหวของบอสโจเมื่อคืนพี่น้องหลังจากไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องกับบอสโจกับทาง อ่า เฟซของบอสโจเนาะครับผมเนาะ บอสโจก็โพสต์รัวๆรัวๆรัวๆเนาะครับผมเนาะ หลายคนตั้งข้อสงสัยพี่น้อง ทำไมเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจคือโพสต์อิหยังแปลกๆว่าซั่นเดะพี่น้องเนาะ อ่า มันก็มีเหตุผลของบอสโจพี่น้อง อ่า โพสต์แรกเลยเนาะครับผมเนาะ บอสโจได้โพสต์ว่าขอให้สมหวังสมหวัง สมพรสมพร อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียงเนาะครับผมเนาะ แค่โพสต์นี้พี่น้อง ผมก็เชื่อว่าพี่น้องก็ยังงงอยู่เนาะครับผมว่า เอ้า อยู่ดีๆบอสโจคือใส่คาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะ มีเรื่องราวอิหยังบ่หรือว่ามีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นบ่เนาะครับผมเนาะ แล้วก็บอสโจก็โพสต์รัวๆพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้บ่าวอีสานจะพาตามไทม์ไลน์ของบอสโจเนาะครับผมเนาะ โพสต์ต่อมาบอสโจได้โพสต์ว่า มือกำแต่โทรศัพท์รอแชทข่าวดีคืนนี้ เนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับยิ่งลุ้นเนาะครับผมยิ่งงงกันไปใหญ่ข่าวดีอีหยังอีกว่าซั่นเด้เนาะครับผมเนาะ หลายคนว่าพี่น้อง หลายคนตั้งข้อสงสัยเนาะครับผมเนาะ รอลุ้นไปนำกันเมื่อคืนนี้พี่น้อง อ่า ตั้งแต่ อ่า ช่วง อ่า หลังไลฟ์สดเนาะครับผมเนาะ อ่า จนดึกพี่น้องเมื่อคืนนี้ แล้วโพสต์ต่อมาของบอสโจช่วงเกือบที่จะแจ้งเนาะครับผมเนาะ บอสโจได้โพสต์ว่า รับสายตีห้า ข่าวด่วนข่าวดีรอบดึก พ่อโจอุ๋งอิ๋งได้เป็นพรีเซนเตอร์พี่น้อง ย้ำอีกครั้งว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ในเครือของคลินิกดังระดับประเทศ ซึ่งมีมากกว่า สามสิบ สาขาทั่วประเทศ วงเล็บขนลุกมากฝันที่เป็นจริงว่าซั่นเด้บอสโจเพิ่นว่าเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มีโพสต์ต่อๆมาของบอสโจเนาะครับผมเนาะ เช่น พ่อลูกคู่บุญค่ำนี้ขนลุกมากว่าซั่นเด้บอสโจเพิ่นว่า แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งเนาะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นข่าวดีของวงพี่น้อง และคลินิกดังขอซื้อคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง ห้าสิบ คิว ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานครับผมโจยมนินทร์กราบขอบพระคุณ แล้วโพสต์ล่าสุดเนาะพี่น้องของบอสโจ บอสโจเพิ่นได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า ผมและลูกสาวมาถึงวันนี้ได้ยังไงว่าซั่นเด้พี่น้อง อ้าว บ่ต้องแปลกใจเลยลูกสาวเจ้าน่ารักปานนี้เนาะ <laughs> อ่า ลูกสาวเจ้าเป็นตาฮักปานนี้ อ่า แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้การสนับสนุนล่ะ เทิง อ่า อีหล่าน้อยเรา เทิงบอสโจ แล้วก็เทิงองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ให้การสนับสนุนไปนำกันพี่น้อง แล้วล่าสุดในล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ ทางมะเดี่ยวเนาะครับผมเนาะ อ่า ผู้จัดการของบอสโจเองเนาะพี่น้องได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวมะเดี่ยวแสนรักเนาะพี่น้อง โพสต์ว่าตั้งแต่ผมอยู่ในวงการนี้มา หก ปี ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มานั่งร่วมประชุมโปรเจกต์มูลค่ามากขนาดนี้เนาะพี่น้อง พรีเซนเตอร์สินค้าบอสโจอุ๋งอิ๋ง เหมาคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง ห้าสิบ คิว ออนทัวร์พี่น้องเนาะครับผมเนาะ พร้อมรูปแบบเบลอๆแน่เนาะครับผมเนาะ อ่า เพราะว่ายังไม่ได้เปิดตัวเนาะครับผมเนาะ กับ อ่า คลินิกเนาะครับผมเนาะ ยังไม่สามารถ อ่า เอ่ยชื่อเนาะครับผมเนาะ จากทางคลินิกเพิ่นได้เนาะครับผมเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆเป็นคลินิกดังแน่นอนเนาะครับผมเนาะ อ่า มี สามสิบ สาขาพี่น้อง อ่า ทั่วประเทศเนาะครับผมเนาะ แล้วก็อยู่ในห้างใหญ่ๆพร้อมอยู่ในห้างใหญ่ๆด้วยเนาะครับผม แล้วล่าสุดในล่าสุดอีกพี่น้อง เมื่อเช้านี้บอสโจเนาะครับผมเนาะ ได้ไลฟ์สดผ่าน YouTube เนาะครับผมเนาะ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง อ่า พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะพี่น้อง อ่า บ่าวอีสานเลยเอาบางส่วนบางตอนเนาะครับผมเนาะ เป็นคำยืนยันจากปากบอสโจเองเนาะครับพี่น้องเนาะ บอสโจเว้าออกจากปากเองจะเป็นจั่งใด บางส่วนบางตอนในไลฟ์สดนั้นมาให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะครับผมเนาะ อันนี้ต้องขออนุญาตเนาะครับผมเนาะ เพื่อเป็นการยืนยันเนาะ อ่า ในคลิปนี้พี่น้องไปฟังพร้อมกันพี่น้อง
โลดว่ากู้ภัยบอกเอ่อ
ทางด้าน
พี่น้องผมนี่ล่ะบอกไปเลยบอกมาเดียวนี่ล่ะว่าเขาดูแลเต็มที่
คนที่ดูแลเกี่ยวกับไลฟ์สดเพิ่นบอกว่า พ่อโจ
เอ
มี
อทีมงานผมนี่ล่ะที่นั่น
คลินิกดัง สนใจ อยากจะร่วม
งานมื้อนี้ไปงานไอ้ไปงานไอ้ใจเกินร้อยบ่
สนับสนุน พ่อลูก เป็นพรีเซนเตอร์ และก็สนับสนุนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ่บ่ได้ไปอันกาฬสินธุ์ โอ้แยกล่างป้า
เพิ่นขอ
ใช่ป่ะ
อยากคุยนำ แล้วก็อยากปรึกษาหารือ ผมเลยว่าขอวันวันนี้ได้ไหม
เออ
ก็เลยเพิ่นทักไปครับ ผมอยากเจอผมอยากคุยเหมือนกันครับ
หมานอยู่ หมานอยู่ดอกหมานอยู่ดอกทั้งสองงานนั่นล่ะหมานอยู่ดอก
เพิ่นก็เลยทักไลน์ ไปหา บอสใหญ่ของคลินิกดังเลยครับ
บ่ได้ดอก
และได้มาพบกับบอสใหญ่
รัตน รัตนศิลป์ก็ขอให้ละว่าคันขายบ่ดีไปงาน
บอสสาวน้อยกับบอสใหญ่
บอกเขาไปจั่งซั้น
ของคลินิกดัง ซึ่งมีมากกว่า สามสิบ สาขาทั่วประเทศครับ
อืม
ถ้าย้อนไทม์ไลน์ไป
กำลังมาชัยภูมิ มื้อนี้มีงานภูเขียวบ่ทันนอนอยู่นี่
พี่น้องอาจสิเห็นผมโพสต์ว่า
ออกจากกรุงเทพมาตีสาม
ผมมีความฝันครับว่า ผมอยากเป็นพรีเซนเตอร์ครับ ผมอยาก
เออเดี๋ยวสิเบิ่งให้
มีความฝันว่าอยาก มีรูปผมหรือลูกอุ๋งอิ๋ง
เออ
หรือสองพ่อลูกนี่
อืม
อยู่นำผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ
อืม อืม
หลายคนอาจเห็นผมใน เฟซบุ๊ก ผมโพสต์เนาะครับเนาะ และแล้ววันนี้ฝันเป็นจริงครับ
ครับนั่นก็คือบางส่วนบางตอนเนาะพี่น้องเนาะจากไลฟ์สดของบอสโจมื้อเช้านี้เนาะพี่น้องผู้ใดอยากฟังเต็มๆพี่น้องถึงรายละเอียดเนาะพี่น้องข้างในเนาะจากปากบอสโจเองพี่น้องสามารถเข้าไปฟังได้เนาะครับผมเนาะจากไลฟ์สดช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะบอสโจก็เว้าถึงไทม์ไลน์แล้วพี่น้องเนาะครับผมเนาะตามที่บอสโจได้โพสต์เนาะครับผมอ่าแล้วก็เรื่องราวเนาะพี่น้องว่าเกิดขึ้นได้จั่งใดแล้วก็ขอบคุณเนาะครับผมเนาะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะพี่น้องใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างเนาะครับผมเนาะอ่าที่มีการผลักดันพี่น้องให้มีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นเนาะครับผมเนาะอ่าจนอ่าทางคลินิกดังเนาะครับผมเนาะได้อ่าฟิตโตมาเลยเนาะครับผมเนาะหรือว่าเจาะจงมาเลยว่าต้องเป็นอ่าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะในการเป็นพรีเซนเตอร์เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะพี่น้องที่เกิดขึ้นณขณะนี้สมคำเว้าอีหลาน้อยเฮาบ่พี่น้องหน้าแบ้ๆนี่ล่ะสิพาพ่อดังหน้าแบ้ๆนี่ล่ะสิพาพ่อรวยหล้าสิพาพ่อจับเงินพันล้านว่าซั่นเดะอีหลาน้อยเฮาว่าเนาะครับผมเนาะโอ้ยพี่น้องเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะแทนบอสโจแทนองค์กรแทนอีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะซึ่งผมเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนเดาตัวเลขเนาะครับผมเนาะในการอ่าเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้เนาะครับผมเนาะว่าอ่าทางบอสโจกับอีหลาน้อยเฮาได้รับตัวเลขเท่าไหร่เนาะครับผมอาตั้งแต่โพสต์พี่น้องของมะเดี่ยวเองเนาะครับผมเนาะทางทางผู้จัดการเองเนาะครับผมเนาะก็บอกว่าเป็นการพูดคุยโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงมากที่สุดพี่น้องคิดเอาเบิ่งโลดว่ามูลค่ามันสิส่ำใดเนาะครับผมเนาะแล้วก็อ่าบอสโจก็เทิงเว้าเทิงยิ้มเนาะครับผมเนาะว่าตัวเลขบ่สามารถพูดคุยได้บ่สามารถเว้าให้ฟังได้เนาะครับผมเนาะคันแม่นเว้าง่ายง่ายภาษาบ้านบ้านเราเนาะณขณะนี้แต่ว่าผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนน่าจะเดาผมว่าน่าจะบ่เจ็ดหลักดอกพี่น้องผมว่าน่าจะพู้นล่ะแปดเนาะครับผมเนาะอันนี้ความคิดของบ่าวอีสานเดะอ่าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะบ่มีถูกบ่มีผิดดอกพี่น้องเราคอมเมนต์กันแบบอ่าแค่หกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเนาะครับผมเออก็ตามอ่าพี่น้องล่ะเอาเป็นหลักเป็นหลักกันแล้วกันเนาะครับผมเนาะเออม่วนๆกันพี่น้องส่วนบ่าวอีสานคิดว่าน่าจะเป็นแปดหลักเนาะครับผมเนาะครับส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องคำเว้าใดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้เนาะครับผมเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับผม